เย็นนี้จะทำข้าวมันไก่เจ้า บ่ได้กิ๋นเมินแล้วเนาะ อันนี้ข้าวถุงเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะคะ ซื้อต๋ามร้านค้าได้เลย เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายมั้ง ก็จะมีเครื่องใส่น้ำซุป ใส่อย่างเงี้ย อันนี้ข้าวเจ้า ใส่ข้าวลงไปนิดนึง สมศรีจะใจ๊ข้าวแขกนะคะ มันแข็งดี เสร็จแล้วเราก็จะไปซาวข้าวก่อน ล้างข้าวให้สะอาด ใส่เครื่อง น้ำหุงข้าวลงไปเจ้า มันจะมีในถุงนั่นแหละ เสร็จแล้วก็คน คน คน ล้างอกไก่เสร็จแล้วก็มาวางไว้ข้างหน้าเลยเจ้า เอาไปหุงได้เลย เครื่องสำเร็จรูปนี่มันก็ง่ายดีนะ เพราะเราอยู่ต่างประเทศเนาะ จะมานั่งผัด นั่งหั้นนั่งนี่ จ้าบ่ได้กิ๋นอะ อันนี้น้ำจิ้มเจ้า สมศรีก็จะใส่หั่นขิง ขิงซอยนะคะ ขิงสดใส่ลงไป น้ำจิ้มเขาก็มีให้ น้ำซุปเขาก็มีให้ ใส่พริกไป 1 เม็ด ให้จาขอบกินเนาะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน เพราะว่ามันมีขิงสดแล้ว นี่สุกแล้วเจ้า เราก็จะมาหั่นไก่ใส่จานเลย สูตรใผสูตรมันอย่างสมศรีว่าแหละ ไปโรงเรียนมาอิด ก็บ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋นเนาะ เอาแบบง่ายๆ ปั่นรถถีบไก่ล้ำไปวันเนี้ย สมศรีก็จะไปกิ๋น ได้กิ๋นข้าวกับสามีหลายวันแล้วเนาะ วันนี้ก็จะไปกิ๋นข้าวกับสามีนะคะ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อย แล้วก็น้ำซุป ซอสน้ำซุปก็มีให้มานะคะ เราก็ไปต้ม เสร็จแล้วเจ้า ยกไปเสิร์ฟ ไปกิ๋นข้าวด้วยกั๋น ข้าวมันไก่วันเนี้ย ข้าวมันไก่ Eat.
It smell very nice.
Smell coriander. ข้าวมันไก่ทำเอง โอเคไหม
Yeah, good sauce.
You could have ginger. I put ginger inside. บ้านนี้กิ๋นข้าวเจ๊านะคะ 5 โมงก็กิ๋นละ Anton, Anton, he eat grass. Some people already there get.
Okay, but you can go.
But Lair also, Lair he go, he be there before 9 o'clock 20.
Okay.
I don't like to go late, you know. Even go working, I go first, the boss. I never go late. I don't like people look at me.
And many people learn computer, I think, because have many room.
Mm.
Long, long. I think that one big school make you teach you for do many things there, I think.
Okay.
I think for myself.
Yeah.
Not same school you marry first.
Oh.
Yeah. That's one look like a make you know something.
Mm.
That teach you, just teach you a little bit language.
Mm. I think this one expensive actually.
I think so. I see have people nice people, not same school before.
No, no, no.
School somewhere here look like a shit.
Mm.
If government start like that, I think people know fast.
Yeah. I think perhaps help we come together that to that guy when we have meeting. Nice couple talk nice, and so he think okay, she will come and we not pay for her to go and then she not come. You know what I mean?
I don't talk with many people. I talk with one guy come from somewhere. I forget. I say when it comes to here, 8 year, I also don't know language. Now I also not have work same like you. He tell me. I say not easy for me for language. Even I have two kids. I say, why you have two kids? I think you have to talk the kid talk they need with you easy.
Yeah.
Do you have little one inside house? You know, my kid when he come home he not talk Danish, he talk my language. <laughs> You have to learn with your kid more better, I tell him.
Mm.
But for me, I not have kid, I have my husband.
<laughs>
Not nice to my husband and wife teach each other. I say that. I understand that guy. Only one guy talk with me. He talk English very nice. But he say, I very no difficult for me. I say me too. Difficult, not easy to talk.
สมศรีอู้กับสามีภาษาอังกฤษ นี่แหละคือภาษาอังกฤษของสมศรี ขี้คร้านเขียน บอกตรงๆ วันนี้เหนื่อย ก็เลยอู้กั๋นเรื่องเรียนหนังสือ แกก็ถามเรื่องเรียนเป๋นจาใดพ่อง อะหยังพ่องนี่แหละ ถ้าเรียนแบบนี้ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆ อะ คงจะดีอยู่ ฮู้สึกว่าโรงเรียนเนี่ยมันจะดีกว่า ความคิดนะ แต่วันนี้ก็ยังบ่ได้เรียนหยังเตื้อ ความคิดของสมศรีนะ สะอาดสะอ้านแบบ มันดีกว่า เออ ดีกว่าตี้แบบต๋อนตี้เฮามาแต่งงานใหม่ๆ แล้วไปโรงเรียนน่ะ มันโป๋นเป๋โป๋นเป๋ มันบ่ฮู้เรื่องไง อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เรื่องแต่แหละ แต่ก็คอยผ่อก่อนเจ้า คอยดูก่อน มันก่ำลังวันแรกอยู่ บ่ฮู้ มันเพิ่งจะวันแรกอยู่เนาะ แล้วก็ดูต่อไปเจ้า คุณสามีก็ถามเป๋นจาใด หยังจาใด อย่างนี้แหละ ถ้ามีโรงเรียนแบบนี้ตั้งแต่แรกๆ สมศรีคงจะรู้ไปนานแล้วแหละ มีคนถามว่าสมศรีไม่ได้เรียนเหรอ ได้เรียน แต่พอดีสมศรีมีงานทำก่อนไง ได้เรียนมันเรียนน้อย เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเรียนวันหลังหื้อฟังนะเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจ้า